Where you go?
Go to Kiama.
Hawaii.
To see my sister.
Okay.
Yeah.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแพตตี้โลกสวยมาแล้ว เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายไปประมาณเกือบ1อาทิตย์ที่ไม่ได้ลงคลิป ช่วงนี้ยุ่งทำธุระนิดหนึ่ง <laughs> มาค่ะวันนี้แพตตี้จะพาไอ้เพื่อนๆไปเที่ยวนอกเมืองด้วยกันเนาะไปเที่ยวบ้านพี่สาวแอนดี้ คือ ตื่นเต้นเหมือนกันยังไม่เคยไปนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพาไปเนาะแล้วก็แต่เขาก็ชวนหลายครั้งแล้วแหละ เขามีพี่สาวหลายคนมากถ้านับรวมได้น่าจะมีอยู่ พี่สาวเขาเป็นครอบครัวใหญ่อะพี่สาวน่าจะ5คนแล้วก็ มีผู้ชายอีก2คนมั้งที่รวมทั้งเขาที่เป็น7คนครอบครัวใหญ่เหมือนกันแต่แพตตี้เคยเจอพ่อเขาแล้วแหละเคยเจอพ่อเขาแล้วก็เคยเจอพี่สาวเขาไอ้3คน3คน4คนที่เคยเจอใช้เวลาเดินทางอยู่3ชั่วโมงนะคะนั่งรถไฟไปจากที่แพตตี้อยู่นะแต่ก็แพตตี้จะพา ไปเก็บบรรยากาศแล้วก็แถวโซนนั้นอากาศน่าจะดีอากาศดีมากไม่น่าจะดีแหละ อากาศดีเลย เดี๋ยวยังไงเราไปเที่ยวด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูค่ะเดี๋ยวแพตตี้ต้องเก็บของก่อนเพราะว่า ยังไม่ได้แพ็คกระเป๋าอาจจะไปนอนค้างที่นั่นอยู่คืนนึงเครื่องสำอาง ไปไหนแต่ละเยียเพื่อนค่ะพลุงพลัง กลัวจะลืมนั่นลืมนี่แต่ละอย่าง ปวดหัวมากเกิดเป็นผู้หญิงที่ลำบากนะคะเพื่อนๆเครื่องสำอางเอ่ยอะไรเอ่ยล้างหน้าเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ยปวดหัว เต็มเนี่ยโฟมล้างหน้ายังไม่เอาใส่เลย แปรงฟันด้วย แล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็เดี๋ยวแพตตี้จะต้อง ลืมอะไรอีกเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเพื่อนคืออันนี้ค่ะ <laughs> เราต้องเอาไปเพื่อ save ชีวิตเรานะคะเพราะว่าแล้วก็มีหอยกระป๋อง เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าทางพี่สาวเขากินอาหารแบบสไตล์แบบไหนแต่ก็ ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเพื่อความอยู่รอดของปากท้องเรา <laughs> พี่ขอตัวจัดของเข้ากระเป๋ากันเนาะ Where you go?
Go to Kiama.
Hawaii.
To see my sister.
Okay.
Yeah.
First stop, Redfern, then Central, Museum, St James, Circular Quay, Wynyard and Town Hall.
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนรถไฟอีกคันหนึ่งตรงเรดเฟิร์นแต่คันนั้นเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์ค่ะมันจะเป็นรถไฟที่เดินทางไกลนะคะ เขาไม่ให้ใช้เสียง เราต้องอัดตอนนี้ก่อนว่าเดี๋ยวแค่คงได้แค่เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เราไปเจอกันค่ะ บาย บาย บ๊ายบาย บาย ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามารอเปลี่ยนรถไฟตรงเรดเฟิร์นนะคะ เดี๋ยวรอรถไฟมาอีกประมาณ 5 นาทีหลังจากนั้นก็นั่งยาวไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ก็จะถึงที่นู่นนะคะ เราใกล้ถึง station ไคมาแล้วค่ะ อีกสอง station ก็จะถึงแล้วนะคะ
Next stop, Kiama.
ก็ถึงแล้วค่ะ
Good afternoon, customers. Our next and final stop is Kiama. This train terminates.
Stop to Kiama.
Change at Kiama. This service is for the Gerringong Ferry and
เรากำลังจะไปเดินเที่ยวกันนะคะ ไปดูทะเลกันค่ะ คนเสื้อดำพี่สาวแอนดี้แล้วก็คนเสื้อสีเทานั้นน้องชายนาง Any what is name area called?
Headland.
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 Headland. Headland.
Yeah.
So good. Hi. รู้สึก fresh มาก
It's really cool, isn't it? You can imagine, like,
นี่ก็เป็นตอนเช้าของวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งถัดมาเนาะ ตอนเช้าแพตตี้ก่อนเราจะออกไปเที่ยวแล้วก็แอนดี้ก็เลยเล่นกับไอ้หลานนางอยู่นิดนึง เราจะไปเที่ยวกัน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันหลายจุดมากค่ะ ส่วนในรูปที่เห็นนี่ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจุดของคายาม่าเลยนะคะ ตรงนี้มันจะมีน้ำทะเลพุ่งขึ้นมาเหมือนน้ำพุอะค่ะ เวลามีคลื่นแรงๆเนาะ คือตอนเราไปมันได้มาคลื่นไม่แรงเลยก็เลยไม่ได้เจอค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินไปเที่ยวตามที่ต่างๆด้วย ขอโทษนะคะที่แพตตี้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้พูดตอนอัดคลิปเพราะว่าเกรงใจพี่สาวแอนดี้ก็ยังเกรงๆอยู่แหละ <laughs> ไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ โดยมีพี่สาวแอนดี้เป็นไกด์นำเที่ยวค่ะ ก็
ว้าว
เดินแถวๆโซนคายาม่านะคะ มันก็มีจุดชมวิวมีอะไรเห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงเหมือนบรรยากาศบ้านเราเลยค่ะ คล้ายๆบ้านเราเลย คิดถึงบ้านเรามาก หลังจากชมวิวจุดเมื่อกี้เสร็จแล้วก็เดินไปต่อกันนะคะเพื่อนๆไอพี่สาวเขาบอกว่าอีกจุดตรงนี้ที่เราจะไปตรงนี้มันจะมีทะเลหมอกอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะเจอทะเลหมอกกันไหม สรุปคือไม่เจอทะเลหมอกค่ะ <laughs> เรามาเช้าเกินไปเนาะ ถ้าพี่สาวว่าถ้ามีหมอกนี่คือบรรยากาศแบบสวยมาก คือมองแบบเป็นน่าจะคล้ายๆกับไออะไรนะบ้านเราแบบภูชี้ฟ้ามั้งคะ แพตตี้ก็แอบเก็บภาพเล็กน้อยตอนขาเดินกลับนะคะ เดินขึ้นเหนื่อยมากหอบแฮกๆเลย <laughs> แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณน่าจะประมาณสัก 200 เมตรอะไรที่เราเดินลงไปเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่เป็นสะพานที่มันหลุดออกมาอยู่กลางทะเล เหมือนเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของที่นั่นเหมือนกันนะเหมือนแบบเราขับรถอยู่แล้วมันเหมือนแบบเราจะโวบออกมาจากไอ้ตรงเหมือนถนนนะคะ คือได้เหมือน feel มันรู้สึกแบบว่าเราออกมาอยู่กลางทะเลเลย มาค่ะเราใกล้มาถึงสะพานเพื่อนเห็นข้างหน้าได้ไหมคะที่มันอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะคะตรงนั้นเลยค่ะ มันหลุดออกมาจากกลางทะเลเนาะเขาสร้างขึ้นมา นี่ค่ะเราใกล้จะขับรถ ผ่านไปแล้ว นี่นะคะ นะคะเราเริ่มอยู่ตรงสะพานที่มันออกมาจากทะเลแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะมันหลุดออกมาจากอยู่กลางทะเลคนสร้างเขาก็เก่งมากเนาะมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเนาะคนก็ไปเยอะเหมือนกัน แพตตี้ก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆเนาะ สวยมาก ต่อจากนั้นเราก็มานั่งไอเป็นกำลังใจเป็นแรงเป็นกองเชียร์ให้ลูกสาวของพี่แอนดี้เขาแข่งฟุตบอลเนาะเขาเล่น soccer กันค่ะเบอร์ 10ค่ะ <laughs> เขามีแข่งฟุตบอลกันวันนี้ มาแล้วค่ะเพื่อนๆมันเป็นครั้งแรกที่เราไปเจอพี่สาวเขา แพตตี้เองก็ยังเกรงใจแล้วก็ยังไม่ค่อยคุ้นเนาะเพียงแต่เก็บภาพบรรยากาศนิดหน่อยๆให้เพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้มาอยู่ station ละ รอรถไฟกลับบ้านค่ะ สนุกมากทริปนี้ Have a good time มากค่ะครอบครัวแอนดี้ก็ welcome มากที่เราเป็นแบบนี้เนาะก็ดีใจ ดีใจเกินคาดแหละ สิ่งที่คิดมาตลอดกับวันนี้คือมันหักล้างกันไปหมดแล้ว เขาทุกคนน่ารักมากเนาะยังไงก็ฝากกำลังใจให้แพตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย